สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน GFN และเพื่อนๆแฟนมาทั้งที่เป็นสลามสไตล์ด้วยนะครับ ผมแกะโชว์จ้าเกยรอเราใน EP นี้จะมาทำการแกะมิรินนาวาร่าง เรียกว่าร่างอะไรวะ <laughs> ร่างปลดปล่อยแล้วกันทุกคน ผมจำชื่อร่างไม่ได้ทุกคนว่าเป็นร่าง <laughs> ร่างสุดยอดหรือร่างปลดปล่อยหรือร่างอะไรวะทุกคนใครรู้ช่วยบอกทีนะครับผม โอเคครับผมก็หลังจากนี้แล้วที่ผมได้แกะกีไปแล้วเนาะก็ในวันนี้ก็จะมาแกะจอมมารตัวที่ 2 ก็คือมิรินนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่ากล่องของมิรินใหญ่กว่ากล่องของกีอีกกูไม่เข้าใจว่าทำไมใหญ่กว่า น่าจะเป็นเพราะขามิรินมันเตะออกมามั้งมันก็เลยดูใหญ่กว่านะครับแล้วก็ตัวมิรินจะเป็นของขนมหวานนะครับผมส่วนตัวของกีเนี่ยจะเป็นตัวริมูรุซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามึงพยายามจิ้มริมูรุกับกีเหรอหรือยังไงมึงก็เลยเอาริมูรุออกจากตัวมิลินของกูหรือไง <laughs> หรือไงไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจทำไมมึงไม่ทำเป็นริมูรุให้หมดหรือว่าอยากแบบฉีกทั้งตัวหนึ่งอะไรเงี้ยช่างมันเถอะ <laughs> นะครับผมโอเคมาก่อนจะไปดูกล่อง ก่อนจะไปดูมิลินตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะโอเคมานะครับผมดูกล่องมิลินตัวนี้นะครับผมกล่องก็จะออกแนวเป็นขนมหวานนะทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นแบบพวกแพนเค้กนะครับผมเห็นไหมคุกกี้อะไรพวกเนี้ยนะผมนะขนมเห็นไหมเต็มไปหมดเลยซึ่งในกล่องอ่ะผมกูว่ามันน่าจะมีทั้งหมดเลยดอก <laughs> แต่น่าจะมีแค่มิลินกับตัวแพนเค้กแค่นั้นนะครับผม นะครับถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับนี่ก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกันแล้วก็เป็นของ เกมนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมพีมาทั้งหมด3ตัวเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเหลือริมูรุตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นคลิปหน้าทุกคนก็จะได้รับชมนะจ๊ะนี่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะครับผมมิรินนะครับไม่ได้เขียนมิรินนาวานะเขียนมิรินเฉยๆนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยกล่องมันยุบนิดนึงตอนที่ผมแบกมาแล้วมันแบบกระทบกระเทือนนะครับผม มาดูข้างในกันดีกว่านะครับผม ผมรู้สึกว่าผมคาดหวังกับมิลินมากกว่าตัวกีนะเพราะว่าตัวมิลินมันดูแบบ มันดูไม่น่าจะลงอะไรเลอะเทอะได้ทุกคนเข้าใจป่ะแต่ว่ามันก็นะมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะเละเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวก่อนเอาออกมาก่อนทุกคน นี่นะครับผมพอออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยไม่ต้องต่อเลยนะครับผม แล้วก็อันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะทำเป็นแบบสี่มุมทุกคนดูดิเห็นปะเห็นปะ เพราะปกติอ่ะมันจะทำเป็นแบบ มุมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่นี่คือทำเป็นแบบตัวมุมเหลี่ยมเลยอ่ะ <laughs> นะฮะออกมาแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยดูทุกคนคอยดูเอ้ยเดี๋ยวเก็บคัตเตอร์ก่อนเดี๋ยวรับชมทุกคนรับชมอุ้ยน่าจะดูดีกว่ากีเยอะอ่ะผมรู้สึกงั้นนะแต่ไม่มีจานรองอ่ะไอ้เหี้ยจานผมต้องเอามาลองเองอ่ะเนี่ย ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะจานผมต้องเอามาลองเองอ่ะ <laughs> มันไม่มีจานทุกคน อ๋อก็คือเป็นเยิ้มๆอย่างนี้เลยแล้วถ้าเราจะใส่จานแล้วก็ควรเอามาใส่เองใช่ไหม อ๋อก็คือในรูปมันมีบอกอยู่แล้วนะว่ามันไม่มีจานให้นะทุกคนไอ้เหี้ย แต่คือ ดูดีกว่ากีเยอะเลยนะความรู้สึกผมนะดูดีกว่ากีเยอะเลยนะครับผมซึ่งผมชอบมิรินในร่างนี้มากกว่าตัวมิรินที่เป็นมิรินตัวเล็กๆนะครับผม มาทุกคนเดี๋ยวมีจานไหมมีจานเลยว่ะ มันต้องมีจานนิดนึงวะโอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมพยายามหาจานทุกห้องนอนแล้วไม่มีนะครับผม <laughs> โอเคเอาว่ารีวิวอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับผมมันเหมือนเลอะพื้นเหมือนกันนะเฮ้ยทำดีอันนี้ผมชอบอะตรงนี้ทุกคนคือถ้ามันลองจานอะมันจะพอดีมากเลยนะเว้ยโอเคครับเรามาดูตัวรายละเอียดของตัวมิรินตัวนี้นะจ๊ะก็มิรินตัวนี้นะครับเขา สีแดงโอเคไม่งอนะครับเขาไม่งอนะจ๊ะ โอเคแล้วก็ปากเหี้ยอย่าบอกนะว่า โอเครู้เรื่องดูทุกคนตรงปากมิลินเห็นไหมดวงตามิลินสวยเลยนะครับตรงปากมิลินเหมือนมันมีสีเลอะมานะครับผมไม่เหมือนแหละมันใช่มันคือสีที่เลอะออกมาจากปากมิลินนะครับผมแต่ว่า ถ้าคิดในแง่ดีก็คือมิลินกำลังกินขนมอยู่แล้วมันก็เลอะปากอะไรน่ารักอันนี้น่ารักเลยแต่ถ้าคิดในแง่ร้ายก็คือไอ้เหี้ยสีมึงตก แม่ง <laughs> หงุดหงิดนะครับผม ผมมิลินนะครับทำไม่ดีนะของกี้รู้สึกจะทำสวยกว่านะครับดูดิ เห็นไหม มิลินทำออกมาได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามองตรงๆอ่ะโอเคนะแต่ถ้ามองอย่างเงี้ยไม่สวยละผมมิลินไม่สวยละนะครับผมโอเคมา ข้างหลังไม่บังซีนเหมือนกันนะ ปีกมิลินนะครับผมปีกมิลินโอเคเลยสวยผมชอบปีกมิลินสวยนะครับผมนี่ปีกมิลิน นี่โคตรชอบสวยนะครับผมปีกมิลินคือสวยสวยจัดเลยอันนี้คือชอบเลย อันนี้คือคะแนนให้เต็มเลยตรงปีกมิลินนะครับผมตรงนี้มีเลอะอะไรไหมไม่มีเลอะใช่ไหม ไม่มีโอเคนะครับผมชุดเกราะมิลินหนึ่งชุดเกราะมิลิน นะครับผมก็อย่างที่บอกว่าชุดนี้ลงสีไม่ดีจริงๆนะครับผมก็มีเกยนิดๆหน่อยๆนะครับผมเป็นเส้นๆเล็กๆนะครับ แต่ก็มี สีทองก็มีเลอะอะไรมีเลอะอะไรแต่ก็ โอเคแหละ มันโอเคอยู่นะครับผม นิ้วมิลินมาดูตรงนี้นะครับผมชอบตรงที่มันพยายามทำให้มันยุบลงไปอะทุกคนมันน่ารักดีนะครับผม นี่ นิ้วมิลินไม่สวยนะครับผม ข้างหลังก็จะมีเนยนะครับผมเนยที่อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จะมีตัวน้ำเชื่อมนะครับผมนะครับผมว่า น้ำผึ้งแหละไม่น่าจะใช่น้ำเชื่อมแหละน่าจะเป็นน้ำผึ้งนะครับผม ผมพยายามส่องให้ทุกคนดูให้มันชัดที่สุดนะครับผมโอ้ขนมปังมันดูนุ่มมากเลยนะแต่จับดูแข็งมากเลย <laughs> นะครับผมโอเค ขาองขาอ่อนนะครับผมก็จะเป็นสีดำนะครับผม แล้วข้ามไปแล้วก็ตรงนี้นะครับผม ถุงน่องสีแดงแล้วก็ ชุดเกราะขานะครับผมเป็นเกราะขาเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีทองนะครับมันออกสีม่วงม่วงม่วงดำๆทุกคนม่วงม่วงเลื่อมๆดำๆนะครับผม โอเคนะตรงขาโอเคนะ เพราะว่ามันเชิดหน้าชูตามากไงมันจะทำให้ไม่โอเคผมว่ามันก็ไม่ได้นะครับผมนี่ น้ำผึ้งไหลนะอันนี้คือชอบนะ ส่วนตัวมิลินเนี่ยผมรู้สึกว่า รายละเอียดต่างๆผมรู้สึกว่าผมชอบนะอันนี้ผมชอบแล้วผมก็ มันจะมีแค่ตรงนิ้วที่มันนิดนึงแล้วก็ตรงปากที่มันเลอะออกมาตรงหัวนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วมันดูสวยทุกคนแล้วถ้าใส่จานมันจะดูสวยมากๆนะครับไม่เหมือนของกีมันดูจืดๆไปนิดนึง ถ้าสมมุติว่าตรงของมิลินนั่งตัวมิริมุรุก็น่าจะได้เท่ากีนะครับผมแต่ว่ามิลินตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับ Triple S ไปเลยทุกคนซึ่งไอจุดด่างพร้อยต่างๆเนี่ยมันไม่ได้หนักเท่าของกีที่มันเห็นชัดแบบชัดมากๆนะครับผมส่วนในตรงปากที่มันเลอะออกมาผม คิดซะว่ามันเป็นการกินของมิลินที่มันเลอะเทอะละกันนะครับผมมาเรามาทำการบอกอะไรนะบอกไปแล้วนี่หว่า <laughs> โอเคครับผมก็บอกราคามิลินตัวนี้นะครับก็ 1,350 เท่าตัวกีนะครับผมแล้วก็เอามาจากไทเปเช่นเดียวกันนะครับผม ก็โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็มิลินตัวนี้ใครมีครอบครองเหมือนกันสามารถคอมเมนต์คุยเล่นได้นะครับหรือไม่มีก็เถอะสามารถคอมเมนต์คุยเล่นได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมบอกพี่ด้วยนิ้วเป็นเหมือนกันเลยพี่ปากเป็นเหมือนกันเลยพี่ผมก็เป็นเหมือนกันเลยพี่อะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์คุยเล่นได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบายบีมาตอนนี้วู้ สวัสดีครับทุกคน พักผ่อนกันเยอะด้วยนะจ๊ะ